สวัสดีครับ อยู่ผมตั้มปัทวีกับรายการ Ari Review วันนี้เราอยู่กับรองเท้าสตั๊ด Limited Collection จากแบรนด์ Adidas อีกหนึ่งคู่กับ adidas Predator 94 ครับ เรียกว่ามากันแบบต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับรองเท้าสตั๊ดรุ่น Predator แต่รองเท้าคู่นี้นะครับเป็นรองเท้า Predator ที่ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่าดีไซน์เนี่ยมาจากรองเท้ารุ่น Original ที่เกิดขึ้นถูกผลิตขึ้นในปี 1994 นั่นเอง แล้วก็ต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้ความพิเศษของเขาผลิตออกมาแค่เพียง 1,994 คู่เท่านั้นนะครับในประเทศไทยนี่มีขายที่ร้าน Ari Football ที่เดียวเพียง 19 คู่ และนี่เลยนะครับอยู่ตรงหน้าของผมแล้วตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วกับเจ้าตัว adidas Predator 94 เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันว่ามีอะไรพิเศษบ้างสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ เริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ ก็เกริ่นอีกนิดนึงสำหรับตัวเรื่องราวของเขานะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่ารองเท้าคู่นี้ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่า inspiration เนี่ยมาจากตัว Original ที่ถูกผลิตขึ้นในปี 1994 นะครับ ซึ่งการกลับมาของเขากับ adidas Predator 94 ในปี 2024 นี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการฉลองครบรอบ 30 ปีแบบไกลๆนะครับของรุ่นรองเท้านักล่าอย่าง Predator นั่นเองนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัว adidas Predator 94 คู่นี้นะครับจะบอกว่าเป็นรองเท้าที่ถูกรีเมคขึ้นมาใหม่ก็อาจจะไม่เชิงซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีการผสมผสานในเรื่องของดีไซน์สีในตัวของ Original เข้ามา แต่ว่ายังมีความทันสมัยแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นรุ่นปัจจุบันที่ใส่เข้ามาในรุ่นนี้นั่นเองนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของตัวเทคโนโลยีก็แล้วกันนะครับสำหรับรองเท้า adidas Predator 94 คู่นี้นะครับมากับเทคโนโลยีส่วน upper เนี่ยเป็นตัว Fusion Skin ซึ่งตัว Fusion Skin นี้เป็นเทคโนโลยีของเจ้าตัว Copa Pure 2 นะครับตัว upper เนี่ยทำมาจากหนังแท้ผสานกับหนังสังเคราะห์นะครับซึ่งก็คือเทคโนโลยี Fusion Skin นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของชุดพื้นนี่นะครับก็เป็นชุดพื้นเดียวกับ adidas Predator ในรุ่นปัจจุบันอย่างรุ่น 24 กับเทคโนโลยี Control Frame 2.0 นะครับนี่เลยชุดพื้นนี้แล้วก็ upper อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกไปผสมผสานทั้งดีไซน์แบบเก่ากับเทคโนโลยีแบบใหม่ออกมาเป็นตัว adidas Predator 94 ตัวนี้นั่นเอง ในเรื่องของสีสันนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเป็นสีดำเป็นหลักนะครับตัดสลับกับสีขาวชุดพื้นนี่มีสีแดงสอดแทรกเข้ามาซึ่งถ้าใครเคยเห็นตัว original ในปี 1994 แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า จะร้องอ๋อแน่ๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างดีไซน์ต่างๆรูปแบบเนี่ยเขาถอดมาทั้งด้ามเลยนะครับกับเรื่องของดีไซน์แล้วก็โทนสีนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่มีแต่เรื่องของเทคโนโลยีนะครับในตัวใหม่ที่ถูกสอดแทรกเข้ามานะครับอีกหนึ่ง detail นะครับที่ตัวรองเท้าเขาใส่มานะครับอาจจะเป็น detail เล็กๆแต่ว่าเชื่อมโยงกับตัวกล่องเขาด้วยนะครับก็จะเป็นอยู่ที่บริเวณชุดพื้นตรงนี้นะครับสังเกตได้ว่าจะมีคล้ายๆลักษณะรูปตาสีแดง นี่นะครับสองข้างเหมือนเป็นตาสองข้างจ้องมองอยู่อยากจะล่านี่เหมือนกับ adidas Predator ซึ่งเชื่อมโยงกับตัวกล่องเขานี่นะครับตัวกล่องเขานี่จะมีรูปตาที่เป็นลักษณะคล้ายกัน นะครับตัวกล่องเขาก็มาในโทนเดียวกับตัวรองเท้าเลยนะครับสีดำนะมีรูปตาสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี นี่ด้วยนะครับเป็นปี บอกเอาไว้นี่เห็นไหม1994 ก็เป็นปีที่ถูกผลิตขึ้นมาเป็นปีแรกสำหรับ adidas Predator นั่นเองครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้นะบอกเลยว่า limited มากๆกับ adidas Predator 94 ตอนนี้ที่ร้าน Ari Football ของเรามีมาวางจำหน่ายแล้วนะครับแบบลงทะเบียนที่เว็บไซต์ arifootballstore.com สินค้าเนี่ยราคาคู่ละ 1,500 บาทนะครับมีเข้ามาให้เลือกไซส์ 7 UK ถึง 10 UK นะฮะจะเปิดลงทะเบียนวันแรกนะครับในวันที่ 29 เมษายนนะครับเวลา 10 โมงเป็นต้นไปและจะปิดลงทะเบียนในวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีประกาศผลผู้มีสิทธิ์สั่งซื้อนะครับในวันที่ 2 พฤษภาคมเวลา 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมงตรงเป็นต้นไปใครที่ได้รับสิทธิ์สั่งซื้อจะต้องชำระเงินในวันดังกล่าวด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมตั้ม ปฐวีกับรายการ Ari Review ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ